สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Kyawda Aearr ครับผมวันนี้ผมพาเด็กๆไปหาผู้สร้างป่าครับทุกคนเราดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินหรือเปล่าคิดว่าเราจะได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้แน่นอน
ได้ค่ะได้แน่นอนค่ะ
เราดูกันนะครับทุกคนเพราะว่าหลายๆคนมาหันกันนะครับซึ่งเราก็ยังไม่เคยไปนะครับวันนี้เราคิดว่าเราจะได้กินครับเราดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับมันจะหวานหรือว่ามันจะเปรี้ยวหรือว่ามันจะกี่นะฮะ <laughs> ไปกันแล้วผมไปชื่อชื่ออะไรกันบ้างครับผมชื่ออะไรกันบ้างครับน้องๆ
ชื่อมุเชค่ะ
ชื่อมุกแก่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อผู้สวัสดิ์ครับ ชื่อจรายุครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวสินครับ
ชื่อ
ชื่อมังมาครับ ชื่อพาทีครับ ชื่อบอกครับ
โอ้ไปกันเลยมีหน่อไม้ต้มเลยครับผมไปเลย
วันนี้เรามากันเยอะมากเลยนะคะทุกคน
วันนี้ผมพาเด็กๆไปหา ผู้สั่งป่านครับ
สาวร้อยอะไร
ผู้สั่งอร่อยอร่อย
ถ้าเราเก็บได้เยอะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ
Let's go นี่เพื่อนๆเอาส้มตำยำหอยมาให้เด็กๆได้กินด้วยครับผม วันนี้อร่อยแน่นอนครับ น้ำไม่เดือดกรอบแล้วเลย ไม่ยกความมาไปเนี่ย
ทุกคนตอนนี้เราก็เห็นต้นพุทราแล้วนะคะ
เจอ ตัวผู้สั่งแล้วทุกคนเยอะมากๆครับ
อยู่ข้างหน้านะคะทุกคน
เรามาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับผม
มันมีหลายต้นมาก
ไป
ไปกัน
โอ้พุทราลูกเยอะแยะ
ทุกคนตอนนี้เราเห็นต้นพุทราแล้วนะคะเราจะวิ่งไปเด็ดมากิน เดี๋ยวเราจะมากินโชว์ให้ดูค่ะว่าอร่อยแค่ไหน
อาจารย์วิทยาศาสตร์ด้วย
ยาลาตัว
อืมต้นนี้อร่อยครับ
ทุกคนนี่นะคะทุกคน ลูกมันใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูค่ะ
อร่อยมากทุกคน อร่อยอร่อยตรงนี้อร่อย
โอ้ลูกเยอะมากเลยทุกคนมันดูมันดง เนาะติ๊กเตอร์เนาะ
อร่อยค่ะแต่ว่ามันก็เปรี้ยวมากค่ะ ต้องกินกับพริก
โยโยโยมาต่อมาต่อ
เปรี้ยวหวานๆนะทุก
เกลือ
มาต่อตามาต่อตา
คน ถ้ามีน้ำ พริกเกลือนี่ดีมากเลยค่ะทุกคน
ได้เดี๋ยวดูหน่อย ว้าว ว้าวว้าวว้าว
รอสละ
มามันเก็บกามาเก็บกาทุกคน ลูกเยอะมากเลยครับ ดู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 ต้นนี้ลูกใหญ่ครับทุกคน
บัก
ต้นนี้ลูกใหญ่มากครับ
โอ้โห
เย้
ว้าว
อันนี้ไม่เอาเนาะ สองต้นนี้อร่อยมากทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
ข้างหน้ามันมีต้นเยอะ
อันนี้ยังไม่สุกอันนี้สุกแล้วค่ะ
ที่ยังไม่สุกเนี่ยทุกคนมันจะเปรี้ยวหวานนะฮะ
ลูกใหญ่มากนี่ใหญ่มากอันนี้เป็นพุทราป่านะคะถ้าใครอยากกินก็ ให้พามาได้นะคะ
ล็อกดีดูล็อกดีดู
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นทุกคน
ล็อกดีดูล็อกดีดูว่ากินแล้วหน้าตามันเป็นยังไงครับ
มันเปรี้ยวมากมาก อันนี้สุดนะคะทุกคนอาจจะมันจะหวานกว่าตัวที่ไม่สุดนะคะทุกคน
เก็บกันเลย เดินนักติดๆกับมาลาปาราน้องใช่ไหมอาน้อง
คน มากินด้วยกัน
ดูลูกทุกคนดูดูดู ลูกเยอะจักนะทุกคนดูดูดู
ใหญ่ๆ
นี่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  ลูกเยอะมากนะครับ
ดู โอ้โห
เยอะมากทุกคน
ทีนี้ก็คือ
น้องนั่งกินกันแล้วนะคะทุกคน
ไอ้โต๊ะผู้สามันจะอยู่ ตรงนี้โต๊ะมันน้อยครับทุกคนข้างหน้าโต๊ะมันจะเยอะจักคือมันเป็นเป็นกฎ ผู้สารครับ
เนี่ยนอนดูนอเค
คนทุกคน ทุกคนเราจะมาจิ้ม
กินกับพริกเกลือนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาจิ้มพริกเกลือให้ดู
มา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 
น้อยจัง
เก็บเยอะๆเลย มารับได้ไหมล่ะเออเชื่อเราโอ้เลย เออทุกคนดูดูดู รู้เยอะมากครับ
ใกล้ๆวันหนึ่ง
ฟรีแล้วผมทุกคนฟรีครับที่นี่ฮะ
เก็บได้ไม่อั้นค่ะทุกคน
เก็บได้ไม่อ้างครับไม่มีใครว่างครับ
น้อยอย่าโดนเลย อย่าโดนเลย
ดูดูรู้เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะมาจิ้มพริกเกลือให้ดูอ่ะ อือหือกินแล้วท้องเสียไม่ว่ากันนะคะ
แน่นอน
อืม
อันนี้ยังไม่สุดนะครับเปรี้ยวๆกับ เผ็ดๆนี่อร่อยครับ อืม
ดูเลยดู เชื่อหน่อยว่าเพชร
อือหือ
อ๋อเดี๋ยวมาแม่ไม่เชื่อเรา
อีซ่ามือมือเอออีซ่าโทโมมือซ่าตอกะ
ชี้น่ะก่อยเขาเดี๋ยว อาชีพชีวิตที่
เปรี้ยวมากค่ะจิ้มกับพริกเกลือนี่อร่อยมาก
ไปไป
อีซ่าตัวนี้
ตากล้องน้ำไหลๆแล้วนะคะทุกคน
ไปไป อืมเจอ
ยอมไหม
ไปเราพูดไปเป็นเนี่ยป่ะ
เห็ด มันดีมากเลยค่ะเราอยู่แถวชนบทนี่เราอยากกินเราก็มาหากินได้ค่ะ
ดอกเปื่อย
ทุกวันนี้ซื้อกินน้อยมากค่ะเราเข้าป่าเราก็หากินได้เลยค่ะทุกคน
เปรี้ยวมาก ในป่านี่มีเยอะแยะนะคะทุกคน
ใช่ ถ้าใครอยากกินก็แวะมากันได้นะคะ
ให้เรานะฮะจอ
ไม่ต้องล้างนะคะทุกคนแค่ถูๆกับเสื้อก็พอค่ะ
อืม
ไม่ต้องพูดเยอะนะคะเดี๋ยวก็
ดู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 เด็ดๆช็อกมากทุกคน
ไม่ต้องพูดเยอะนะคะดูจากสีหน้าค่ะว่าอร่อยแค่ไหน
ดูนะคะทุกคน
อืม
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยครับ
เปรี้ยวหวานทุกคนเปรี้ยวหวาน
ทำไมไม่จะเอาเชีย
ดูนี่เดี๋ยวเกี่ยวเดี๋ยว
อืม
ลาวิมันเนาะ วิซี่เนี่ย
อยู่บอยยันแหละ
ผู้สาย
อร่อยมากมาก ทุกคนพุทรากับ พริกเกลือนี่อร่อยนะครับผสมกันดีเลย
อือหือ
ดูน้องๆกินกันอร่อยมาก
แต่เลยปากกันยอเต้นเนี่ยแต่อะไรอยู่เนี่ยตีเด้
อร่อยมากทุกคน
ออวิตี้เนาะ
วิ่งเลยลิ
วันนี้เลยค่ะ
โอลิ
วิเดี๋ยวพอล้อมือพาเตีย มาออวีอีกรู้ยากเลยป่ะ
เดี๋ยวพูด
ชิชิชาชา
เดี๋ยวพูดเอาไว้เออให้อ้อนก่อนแล้วอี
วิมันเนาะ
อืม
เต้
ชิชิ ซาดอดู ทูดอดูซาดอดูทูดอดู
แต่เพลๆเนี่ยดูมา
ตัดโคซาโดมา
เดี๋ยวมันจะเอาให้อ้อนนี่เนาะ
เมื่อสาวอดูแค่คืออ๋อ
จะดูปลาเนี่ย เราจะทีเดียวตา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 
เพื่อนๆมากินด้วยกันนะครับผม นี่เพื่อนๆผมจะลองวิธีวิธีแบบว่า
โอ้ ดู
นี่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 
ก็คือซาได้เมียอะไรตลก
ทุกคน
อะไรโม
อร่อยหรือไม่อร่อยเราดูนะครับ
อร่อยไม่อร่อยเราดูนะครับทุกคน ผมกินให้ดูนะครับ นี่นี่ทุกคน ลูกเยอะมากนะครับลูกใหญ่ๆนะครับผม
อืม
อร่อย อร่อยตัวหน้าตาครับ
ลองกินดูนะครับ
อร่อยตัวหน้าตา
อืมวิสิ
อืมอืมวิแต่แต่ อืมอ่าเดี๋ยว
วิเดปัวเหรออร่อยมาก
เอาวีดื้อคือที
และสดและสด
อร่อยจนเสียวฟันเลยทุกคน
และสดที่ตอก และนี่เพื่อนๆวันนี้เราไปหาผู้สามาได้เยอะมากเลยครับผมเนี่ยฮะ
สวย
ลองกินดูนะฮะลองกินผู้สั่งคนละรุ่นฮะว่ามันจะเปรี้ยวหรือว่ามันจะหวานนะฮะ ผู้สั่งเยอะมากทุกคน อือ
โอ้ยดูน้องเล็กนะคะน้องเล็ก <laughs> น่ารักมากเลย
อืม เปรี้ยวมากทุกคนเปรี้ยวๆหวานๆทุกคนนี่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  มียำหอย ยำหอยแล้วก็ส้มตำ พูดตามพริกจี้เกลือนแล้วก็ผักกะหล่ำกลูลีครับ มากินด้วยกันครับอร่อยแน่นอนครับลุย
อร่อยลุย
ลุย
โคโคโค อืม สุตาสุตา
หืม
อืม แซ่บมากครับแซ่บมากครับ วันนี้พาเด็กๆมา
เดี๋ยวดู อืม
นี่นะคะหน้าคนตามส้มตำ
ส้มตำอร่อยไหมคะ
ส้มตำอร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
ดู
อืม
อร่อยมากดูน้องๆกินมุมมัมอะ
อืม ยำหอยครับ อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวฮะอร่อยนะ
วันนี้ผมจะมาดัดแปลงอาหารนะครับ
โอ้ ดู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 โอ้คำใหญ่ๆทุกคน
อาหารนี้เรียกไม่ถูกนะครับ
พี่อันเอาใส่ดิ
มันก็ต่อไปดิ อืม
น่ารักดู
มาแล้วเจ้าก็ไม่ได้หรอ
นักกระโท
นักกระโจ
หอย
อืมอืม
โอเคหอยเชอรี่อ่ะ
เผ็ดมากนะครับ
โอ้พริกหนึ่งเม็ด ไม่ไหวค่ะขอทิ้งนะคะ
อืม
ใช่ดีนะ ใช่เออเออ
เฮบลี่เนาะ ดอง เอาดิ
นี่หนึ่งเมตรนะครับ
เอาตัวตายวิ่งมา
ตัวเล็กคือสัว
ตัวตัว บรรลุข้อบาทเดียว
ดูเพจง
ไม่ต้องร้องไห้
มันเพจงน้องร้องไห้ค่ะ เออหอยเชอรี่นะคะทุกคน อร่อย จะไม่ให้ไม่อร่อยได้ยังไงคนตามสวยขนาดนี้
โคกีลองกว่าเยอะ
หอย
เยอะ
อยากกินอะไรเป็น
อืม อืม
ทุกคนหอยผสมส้มตาลนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยตัวนาดีไปเลย
อย่าให้ ได้ยินเสียงตอนนี้มากเลยค่ะ สู้ซ่าสู้ซ่าแล้วค่ะ
สาวน้อยอร่อยไหมคะ
จะได้ชนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
น้องเขิน เราไม่กล้าพูดกับกล้องแล้ว
สาวน้อยชอบเที่ยวป่าครับทุกคน
ยำหอยเชอรี่อร่อยมาก
น่าที่จะ
ทุกคนส้มตำก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
ทุกคนคำสุดท้ายหอยเชอรี่อร่อยมาก
คำสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่คำสุดท้ายของชีวิตนะคะทุกคน
สถานการณ์อดีตไป
อร่อยไหมคะเด็ก
อร่อย
ดีพี่เลย อืมไข่ใหญ่ๆซอสโตๆนะ
โอ้ โอ้ สุดจัดสุดจัด ผมไปลกก็แบบดิเอาเนี่ยเตรียมมา
ได้เด็กเลยอ่ะ
แล้วเอาเนี่ยเดี๋ยวอย่ามา
อ๋ออยากจะได้
ว้า ทุกคนบัตตี้กูรู้ว่าอะไร
โอ้ เมื่อกี้ล้อเล่นนะคะไม่คำสุดท้ายยังเหลืออีกสามตัวค่ะ ตอนนี้คำสุดท้ายจริงๆแล้ว
แก้เผ็ดแก้เผ็ดทุกคน
เนาะเนาะ
อร่อยโจมหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ทุกอย่างหมดแล้วทุกคน เหลือแต่เปลือกมะนาวครับ น้องๆชอบกินไหมครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ชอบครับ
วันลาจะไม่ไหมครับ
ไม่ครับ
มาครับ
ถ้าวันไหน นักเรียนโรงเรียนปิดก็เดี๋ยวพานักเรียนมาอีกนะครับ พาน้องๆมาหางอะไรต่างๆฮะเดี๋ยวผมจะพาน้องๆมาอีกนะครับผมทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้คือหมดแล้วครับทุกคน อร่อยครับ อร่อยมากๆครับ คือตรงนี้เด็กๆก็วิ่งไปคนละที่คนละทางกันนะฮะ อร่อยจนแบบว่าต้องวิ่งไปห่างน้ำมือครับ ไปแช่หัวครับทุกคน วันนี้คือสนุกไหมครับ
สนุกมาก
สนุกมาก
วันหลังจะไม่ไหมครับผม
มากค่ะ
เดี๋ยวถ้านัวว่าง เดี๋ยวน้องโรเรียปิดวางไหนเดี๋ยวผมจะ พาน้องๆมา หารขอนป่างหรือว่า ผลไม้ป่างหรือว่ามันเที่ยว มันกินอาหารตับต่างฮะมาหาปลางอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวพาน้องๆมาอาบน้ำมาหาปลางกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เมบอกครับ ถ้าชอบใจคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผม
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
บายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ